อ่า เรียบร้อยปรับตัวได้แล้ว วันนี้นะครับ ผมจะมาไม่ได้มาก็จะแจก Minecraft ด้วยกันแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะแจก Minecraft ไปด้วยกันแล้วกัน แต่ทีนี้มันเป็น Minecraft แบบพิเศษ ที่จริงมันไม่ได้พิเศษอะไรหรอก มันผมจะแจก add-on ไปด้วย ซึ่ง add-on ที่ผมจะมาแจกก็มีอยู่สองอันนะครับ คือ แอดออนปืนกับ แอดออน Five Nights at Freddy's นะครับ ก็มันก็เป็น เออเออเนี่ยพวกคุณพวกผีมามาฆ่าพวกเรานะครับ แต่ทีนี้มันมีพิเศษด้วยอีกอย่างหนึ่งคือผมจะมาสู้กับพวกมันทุกตัวนะครับ ก็ผมก็จะใช้ปืนทุกกระบอกทุกส่วนของร่างกายมาสู้นะครับ ยกเว้นหมัดนะ เออ นี่มาผมจะเตรียมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมในการต่อสู้นะครับ ครั้งที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เอ้ยประวัติศาสตร์ โอเค ผมบอกได้เลยว่ามันยิงยิงแล้วมันตายนะ ไม่ใช่ว่าพอยิงไปมาแค่นั้นไม่ตายนะ ไม่เรื่องเลยนะ เอ้ยยิงแล้วต้องตายนะเว้ยมันไม่ ไม่ใช่ยิงแล้วรอดนะครับ โอเคมามามาเริ่มกันเลย มาเริ่มก่อนเลยนะครับ โอเค มาเริ่มก่อนเลยนะถูกไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ add-on ไว้ข้างล่างนะครับ แอดออนปืนแล้วก็ add-on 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 Five Nights นะครับ ผมไม่อยากให้ไปถึงตอนคืนว่ะ เพราะมันจะมีตัว เอ้ยแต่พวกนี้ตีซอมบี้นะเออ พวกนี้ตีซอมบี้นะ ผมดูจากคลิปนะ ตีซอมบี้นะ แต่ผมไม่รู้นะ แอดออนปืนใช้ยิงกับไอไอตัวพวกนี้ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็แล้วมันก็ตีชาวบ้านตีอะไรด้วยนะครับ มันไม่ได้ตีนี่ แต่แปลกเว้ย โกเลมไม่ตีนะ เออ ไม่ตีนะ ผมดูมา ไม่ตีนะ แปลกไหม เออ แปลกไหม อืม ทั้งๆที่มันได้รับหน้าที่จากการปกป้องหมู่บ้าน แต่มันไม่ตี อืม มันก็เป็นเรื่องแปลกจริงๆที่ผมถาม ถามว่านี่หาอะไรอยู่เนี่ยพี่ ถามว่านี่ผมหาอะไรอยู่ใช่ไหม ถ้าคิดจะถามว่า เอานี่หาอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ผมหาที่โล่งๆ ไว้กระทืบพวกนี้
Let's go somewhere more private.
โอ้ น่ารักนะเนี่ยเสียงเราอ่ะ
So we can
ปล่อยไปปล่อยไปโอเคมา พร้อมมา พร้อมมาให้ค่อยติดพ่อมึงครับ เฮ้ย ผมต้องปล่อยไกลๆอีกทีหนึ่งด้วย ไม่ไม่ ผมจะปล่อยไกลๆเข้าไว้ไง มันจะได้ทำคลิปยาวๆ เออ แล้วมันจะลุ้นระทึกขึ้นนะครับ ไม่งั้นถ้าเราปล่อยมาแบบ โอ้โห ใกล้ๆด้วยกันเนี่ย มันลุมตืบผมยับแน่ บอกไว้ก่อน ผมคิดว่ามันลุมตืบผมยับแน่นอนเลยเนี่ย ถ้าเกิดมันเรามาปล่อยใกล้ๆด้วยกันเนี่ย เดี๋ยว แต่มันไม่ค่อยเดินไปไหนไกล
I recognize you, but I
ไอ้ตัวเหลืองมัน เฮ้ย อ๋อ มันไม่ได้
That was total
โอ๊ย วัดปล่อยมาสองเออช่างมันเถอะ เออผมปล่อยมาสองเออปล่อยตัวซ้ำมาสองตัวนะครับก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปไกลๆโอเคเดี๋ยวผมไปขอไกลๆขนาดนี้พอนะ เพื่อขอตั้งหลักก่อน เราจะมาไฟกับพวกมัน <laughs> ผมแล้วอ่าผมไม่ได้เล่นแบบเอาชีวิต เอาชีวิตเออ เอาโหมดสร้างสรรค์นะผมเอาเป็นโหมด Survivor นะครับคือโหมดเอาตัวรอดแน่นอนอยู่แล้วผมต้องเอาตัวรอด เรามี เรื่องมาสัก ผมว่ากระสุนพวกนี้ไม่น่าจะเอาอยู่ <laughs> กระสุนพวกนี้ไม่น่าจะเอาอยู่ไว้ขอสำรองไว้อันหนึ่ง แล้วก็เอาดาบ ขอดาบด้วยดาบอันหนึ่ง ชุดเกราะด้วยขอชุดเกราะ ผมว่าไอ้พวกนี้นะ ตัวใหญ่แล้วน่าจะโหดน่าดูอะผมว่าตีสองทีผมดับเลยมั้งเนี่ย โอเค พร้อม มากกระสุนพร้อมโอเค เอาเลยทุกคนเราจะไปไฟกับพวกมันแหละเอาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย มันฆ่าเพื่อนเรามันฆ่าพ่อแม่พี่น้องเราทุยไม่ใช่แล้วไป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  วิแหลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมว่าลง add-on เยอะเกินไป ปิดผมว่านี่ระยะไกล โอ้ยมันสะใจ <laughs> มันสะใจ เจ้าสิบอเห็นค่อยใช่บอ แต่เห็นเดินอยู่นะ <laughs> มันไม่ทำอะไรเราเว้ย เป็นอะไรอยู่ดีๆเฉยๆมา เฉยๆมันเดินได้ เฮ้ยแปลกมันไม่ทำอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูขอโทษ อ้าวทำไมตัวนั้นไม่เดินเออดีดีดียืนเป็นเป้านิ่งก็ดีแล้ว อยู่นิ่งๆนะ เอาเอ้ยเอ้าทีนี้จันไม่อยู่นิ่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แล้วมาแบบน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆให้คอยเห็นด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสู้ ไม่ใช่คนอีสาน มันติด เวลาโอเคโหเสียกระสุนเยอะมาก โอ้ยโอ้โหอุ้ยเวนเอ้ย ปืนผมลั่นเวน ปืนผมลั่นท่านโอ้โห ปืนผมลั่น โอ้โหแล้วดูหุ่นดิ เวนเลยโอ้โหล่อแมกกาซีนหนึ่งแม็ก ขอใช้ดาบเลยกันนะ ดาบตีตัวนี้กันให้มันโดนระเบิดโดนครึ่งหลอดแล้วโอเค ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย อุ้ยทำไมมันตัวใหญ่กว่าเราอะอย่าดิอย่าซีซู โอ้โหพอกันที โอ้ยตายแบบน่ากลัวเลย โอเคมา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 ข่อยสิพร้อมแล้ว โอเคมันแตกแล้ว <laughs> โอ้โหอะไรวะ โอ้ยเตรียมเตรียมแม็กออกมาเตรียมแม็กออกมาเตรียมกระสุนออกมาโอเคโอเคโอเค แป๊บแป๊บ อืม ไม่ใช่ปืนมันไม่ได้ดีดนะคือ คือเข้าใจไหมมันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส เว้ยมัน มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ใช่มันจะไม่เหมือนกันนะนี่ผมต้องนั่งยองๆแล้วคือ คือ Minecraft มันเป็นเกมแบบลื่นๆอ่ะ แต่พอเวลามันจะแหลกตอน add-on เอาละกระสุนผมแม็กผมเหลืออีกแม็กสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว โอ้ยใช้ใช้หมดหมดไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะได้บวกบวก โอ้แม็กผมใกล้แม็กผมโอ้โหนี่พวกนี้มัน มันอึดอะไรของมัน นะ มันอึดอะไรของมันเนี่ย มันอึดเกิน โอ้โหเอาละแม็กผมหมดแล้วเอา เหลือปืนสั้นนะอะคอยที่จะสู้กับเจ้าด้วยปืนสั้นนี่แหละ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดยังขึ้นเกิดยังขึ้นเฮ้ยเกิดยัง
Run.
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมปืนสั้นผมหาย ยิงอยู่ดีๆหาย What the fuck
The others are under my protection.
โอ้ยผมว่าครั้งนี้ไม่หายนะ What? What the fuck? What the hell <laughs> What the hell นะครับเอองั้นผมขอเป็นปืนคู่ก็แล้วกันเนาะ มามามา ทีนี้ผมกล้าสู้แล้วมา ว่าปืนคู่คงไม่ไม่ดีดหายล่องหนไปนะ มา มาเลย โอ้ กล้าเปล่า เฮ้ยแตกเอ้ย โทษนะที่ตอนแรกผมจะใช้ปืนสั้นนะปืนสั้นมันหาย หายทุกคน อุ้ยอุ้ย นี่ไงเห็นไห บอกแล้วเนี่ยผมบอกเลย เออ ว่าไปตีมันหน่อยดิ
The others are under my protection.
โอ้ย skeleton มันจะฆ่ามึงแล้วเว้ยเออโอ้โหแล้วมาตอนกลางคืนเวรกรรมหมูตาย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 มีแบบนี้ด้วย ปืนมันบั๊กหรือว่าอะไรไม่รู้ เอาไม่ตัวเดียวหรอก ติดเขาแล้ว ตายนะครับโยม จ่ามันมีพวกนั้นช่วยยิงด้วย ออกไปห่าง ได้ เออเป็นไง อ่ายังไม่หมดนะอย่าลืมมีฝั่งนู้นอีกนะ โอ้ตาย เมื่อกี้เห็นว่าผมโดน creeper กระตืบด้วยโอ้โห โอ้เราโอ้โหโอ้โห ว่าคนสวย จะ เขาดูแลคนดู <laughs> โอเคมา มา อยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นใช่ไหมอ๋อไอเด็กด็อกไอ้โทษ <laughs> ผมชอบเรียกมันว่าไอเด็กดอกผมขอโทษด้วยเพื่อน เพราะทั้งผมชอบเรียกมันจริงๆ แตกแตกดิแตกแตกแตกไม่ตายอีกนะโอ้โหอึดจริงๆไอ้บักฮานี่ อุ้ยอุ้ยเลือดเหลือน้อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าเมโลอย่าเมโล อ่าแตกไปซะ โอเคแม็กหมด เหลือตัวไหนอีก โอ้โหแล้วผมเจอ ออกมามามา เฮ้ยเฮ้ย โอเคอุ้ยแม็กอุ้ยพอดีเลยว่ะเฮ้ยพอดีอ่ามาเลยอีกสองตัวใช่ไหมเนี่ย What โอ้แม็กปืนหมดเลยอ่ะเออคาคิวอินจะมีแม็กอีกสักแม็กหนึ่งเนี่ย มา รู้สึกว่าเหลือตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเออรู้สึกเหลืออีกตัวหนึ่งมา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  มาไฟเว้ย ลงมาสิฟ้า แน่จริงอ่ะเฮ้ยอ๋ออุ้ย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 เลื่อนเฮ้ยงานนี้เฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้โอ้โอ้ no โอ้ my god โอ้ย มือลื่นเมื่อกี้ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เราสู้กับเอ่อเฟสดี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผลสรุปก็คือผมเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ก็ งั้น ลิงก์ mod ลิงก์ลิงก์ mod ผมลิงก์ add-on นะครับ ผมจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ก็ งั้นเราไปดูวิธีลงกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ เข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับเมื่อคุณ ก็ ผมจะ ก็จะใช้จะใช้แอปอันนี้หรือว่า อี เอส File ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้ อี เอส File ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันง่ายนะครับ ก็ ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่นะครับ ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปที่ไฟล์ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดไปนะครับ ก็ มันก็จะมีอยู่สองไฟล์นะ นี่คือสองไฟล์อันนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด กดเข้าไปที่ไฟล์ กด กดเลยนะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับ กดปุ๊บ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ให้ ให้คุณ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด เอ่อ กดเลือกนะครับ มันจะจะติ๊กถูกให้ที่ Minecraft อยู่แล้วนะครับ ก็จะกดเสมอหรือเวลานี้ก็ เวลานี้เท่านั้นก็ได้นะครับ แต่ผมจะกดเวลานี้เท่านั้นนะครับ ฟึบ อ่ะ นี่นะครับ แป๊บแป๊บรอก่อนนะครับ ปึ๊บ รอรอก่อนรอก่อน ปุ๊บ อ่า นี่ เราก็จะได้ มอดปืน มาแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีมอดปืนให้นะครับ แล้วมอดเฟดดี้ก็ทำวิธี วิธีเดียวกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้คือมอดปืนนะ ก็นี่ ให้ท่านผู้ชมนะ กดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ กด กดเลย นี่ กดปุ๊บ อ่า แล้วก็ให้ทำการ กดตรงนี้นะครับ ไออะไรอ่านผมอ่านไม่ออกนะตรงเนี้ย เออ ให้กดตรงนี้ กดไปเลย ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดนี่ นี่ ดูตามวงกลมนะครับ กดตรงนี้ กดปุ๊บ อ่า ทีนี้ปืนมันก็จะเข้าแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวดูนะครับ ก็ mod ปืนนี่รู้สึกว่าจะต้องใช้ในชีวิต เอ่อ ต้องเสกต้องเสกเอานะครับ แต่ไม่ต้องใช้คำสั่งนะ ไปดู ในโหมดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้นะ ก็เข้าไปดูนะครับ ก็เข้าไปเอาปืนอะไรกระสุนอะไรได้นะครับ อ่า เดี๋ยวดูก็แล้วกัน ไหนดูดิมันจะมีไหม โอเค ผมว่าต้องมีแน่นอนนะครับ ยังไงคราวนี้มันต้องมีแน่นอนเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ รอรอให้ท่านผู้ชมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมก็มา โอ้ยณเกาะร้างแห่งหนึ่ง เออ ช่างมันเถอะ นี่นะครับ ไหนดูดิ อ่า นี่ก็จะมีปืนให้เรานะครับ โอ้โห ใช้เต็มเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ปืนนี้นะ ปืนนี้มันบั๊กนะครับ คือไม่รู้เป็นอะไรนะ คือมันยิง <laughs> ยิงในโหมดอะไรนะ โหมดสร้างไอ้โหมดชีวิตจริงไม่ได้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โหมด Survivor ไม่ได้นะ โอเค ทีนี้ก็สามารถใช้ปืนได้ตามอัธยาศัยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะ